สวัสดี หมุนหมุนหยุดหยุดเพื่อนๆ หมุนหมุนหยุดหยุด แม่ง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  หาสาเหตุเจอแล้ว หมุนไปแล้วก็หยุด พี่น้อง นี่ไง นี่เจอตัวนี้ นี่เจอตัวนี้บูช นี่บูช เจอบูชตัวหนึ่ง มันหลวมพี่น้อง หลวม มันตาม พอจังหวะเสียบไฟปุ๊บ มันจะกระชาก แล้วก็จะมีจังหวะหมุนของมัน ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวนี้ ก็รอดูสักพัก เดี๋ยวเสียบใหม่ก็ติดอีกเหมือนเดิมพี่น้อง แต่มันจะไม่ทน เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกเลยพี่น้อง ตัวนี้สองตัว หนึ่ง สอง มันหลวม มันหลวมจากตัวนี้ นี่ บูชตัวนี้ มันไม่แน่น นานๆ เข้าเนาะพี่น้อง นี่ชุดของมัน ชุดมันนี่ นี่ชุดมันนี่ เนี่ย สองชุดนี้นะ ท่าน ราคามาตรฐานก็ ราคาก็ 300 แต่นี่ก็ไม่เป็นไร พัดลมซ่อม 300 แล้วไม่ต้องซ่อมแล้ว หมดราคาแล้วพี่น้อง พอดีเอาแค่ 200 พอ ไม่มีอะไรแล้ว พอตัวนี้ก็ยังอยู่ใช้ได้นะครับ ได้ เดี๋ยวจัดการประกอบนะฮะ เดี๋ยวมัดข้าวต้มยังดีอยู่เลยเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ข้าวต้มมัดนะ อันนี้มัดข้าวต้ม อย่าไปกินนะเนี่ย กินไม่ได้ มันเป็น เดี๋ยวกัดกระเพาะ ทุกท่าน ห้ามกินไอ้เนี่ย มัดข้าวต้มนี่ห้ามกิน มันไม่ใช่ไอ้มัดข้าวต้มที่เขาห่อข้าว อันนี้มันเป็นขดลวดเขาเนี่ย ทองแดงพี่น้อง ชุดมันนะ ท่าน ชุดของนี้นะ ต้องใช้เวลาประกอบอีกสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ดี ยังสะอาดใช้ได้อยู่ ใช้ได้อีกประมาณ เจ้าของอายุเท่าไหร่ อายุ 70 อ๋อ เอาแค่ 40 ปีพอ นี่ รับประกัน 40 ปีเนาะ ใช้ได้อะ เสียเอามาซ่อมอีกนะ แต่ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย ถ้าเสียแล้วก็เอามาซ่อมอีก ให้มันครบ 40 ปีอ่ะ เจ้าของก็จะนั่งดูต่อไปเนาะพี่น้อง โอเค โอ้ ราคานี่ซื้อมาก็แพงนะเนี่ย อย่างน้อยเขาอาจจะให้มาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย พัดลมตัวนี้เนาะ สงสัยเขาให้มาแหละพี่น้อง จับฉลากได้เนาะ แต่เจ้าของก็บอก โอ้โห มันแรงมาก มันเย็นเจี๊ยบ พี่น้อง เย็น เย็น โอเคนะ เดี๋ยวผมก็จะซ่อมให้ดูเมื่อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สอนให้ ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่า โอ้ พัดลมอะไรเครื่องมันเยอะแยะขนาดนี้เหรอ ประกอบถูกมั้ยช่างนงวะ ถูกอยู่เนาะ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ฝาครอบบูช เนี่ย ตัวนี้ฝาครอบบูช มันจะมีสปริงตัวหนึ่ง นี่สปริง อันนี้ตัวครอบมัน แต่ตัวนี้สปริง สปริงแล้วก็ทับบูชอีกทีหนึ่งทุกท่านนะครับ มันจะครอบตัวนี้ เอาสปริงนี้ก็มายัดทับนี้ นี่ทับคว่ำงี้นะเนี่ย อย่างหงายนะ คว่ำแบบนี้ แล้วไอ้ครอบตัวนี้ นี่ คว่ำนะ คว่ำอีก อันนี้ทุ่นมัน ทุ่น เอามาแล้วเราต้องล้างให้สะอาดพี่น้อง ล้างให้เอี่ยมเลยนะ อย่าทำเป็นเล่นนะเนี่ย พอล้างเอาโซเน็กล้างพี่น้อง นี่โซเน็กที่ซื้อมาทุกท่านต้องมีนะ ตัวนี้ต้องมีนะครับผม ถูๆ ก็เอี่ยมเนาะท่าน นี่อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันพี่น้อง ข้างหนึ่งเหมือนกัน นี่ตัวนี้ก็เป็นฝาครอบมันข้างหนึ่ง บูชใส่ตรงนี้ อันนี้คว่ำเหมือนเดิมพี่น้อง คว่ำ อันนี้ก็คว่ำไปอีกทีหนึ่ง คว่ำไป คว่ำไป เวลาตัวนี้คว่ำไปมันจะมีล็อกของมันนะ นี่มันจะมีบาร์ใช่ไหม นี่บาร์นี้ เขาให้มันล็อก นี่ล็อกตัวนี้ แล้วมันก็จะโผล่ออกมานี่ นี่โผล่มานะฮะ เราทำยังไงให้มันแน่น เราต้องใช้น็อตพี่น้อง เอาน็อตยัดเข้าไปนี่ เป็นหัวน็อตยัดเข้าไปแล้วเอาเกลียวหมุน หมุนบังคับให้แน่นแล้วค่อยพับ นี่พับตัวนี้ นี่ ที่เดือยมันออกมาเห็นไหม เราก็พับ พับให้บูชตัวนี้มันแน่น อย่าให้มันขยับ นี่ถ้าตัวนี้ขยับก็ใช้ไม่ได้นะ พอเราใส่เสร็จแล้วเราต้องโยกดูว่ามันแน่นหรือเปล่า ใช่ไหม นี่วิธีประกอบบูชพี่น้อง พอใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็ขยับบูชดู นี่ขยับบูชตัวนี้ เนี่ยบูชตัวนี้อย่าให้มันหลวมนะ อย่าให้มันโยกนะ โยกไม่ได้ โยกเมื่อไหร่เรียบร้อยทันทีเหมือนเดิม ไม่ต้องเลย แกะมาอีกพี่น้อง นี่ตัวนี้ยังให้แน่นเลยนะ ให้มันแน่นเลยนะ ให้โยกนะ ได้ยินหมอหูนะครับผม ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่สั้นๆ 4-5 นาทีพอ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่างนงด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตามไปดูตอนติด เดี๋ยวพาเพื่อนซ่อมพัดลมตัวนี้ก่อนเนาะท่าน ยังไงพัดลม ตอนแรกเขาบอกว่ามันช็อต พอเอามาเสียบใช้ได้อยู่ แต่มันไม่เป็น มันไม่ง่าย มันจะคิด สายไฟนี้ก็ไม่ขาดนะท่านผู้ชม มันไม่ขาด แต่จังหวะมันติดพี่น้อง พอเสียบปุ๊บมันก็หมุน แต่มันหมุนไประยะหนึ่ง มันก็หยุด พอรื้อออกมาแล้วมาเจออาการของมัน บูชตัวนี้พี่น้อง จะรู้แล้ว ผมรู้ เดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็แนะนำไปแล้วนะครับผมว่าคืออะไรบ้าง เราต้องทำอย่างไรนะครับผม ซื้อมาก็ไม่แพง แต่เจ้าของก็บอกว่าเขาเสียดายนะครับ จะทิ้งเขาขายได้ 10 บาท ไม่ได้ก็ได้ อาจจะไม่ได้เลยก็ได้ ทิ้งเลยก็ได้ แต่เขาก็เป็นคนที่ชอบ แบบชอบซื้อของเก่าด้วยแหละ พูดถึงนะ มาแล้วมาซ่อมแล้วคุ้มนะครับ โอ้ย คนเรามันบางทีอะเนาะ คนรวยชอบซ่อมของเก่าอยู่นั่นแหละเนาะ นะครับผม นี่ก็ไม่งั้นช่างก็ไม่มีงานทำนะ โอเคครับ ตามไปเลย เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะครับผม